อ๋อโอเคพี่
ประมาณส่งวัดสุทัศน์ก็จอดนี่จอดโน่นจอดได้ทุกวัน
จอด จอดได้ทุกวันฝั่งนี้ฝั่งนั้นน่ะฝั่งนั้นก็จอดได้ใช่ไหมพี่โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อีแรงวัดเปรตเอ้ย อีแรงวัดเกตเปรตวัดสุทัศน์นะฮะ นี่คือวัดสุทัศน์นะครับเนาะ อันนี้เป็นคำเว้าที่คลองจองแล้วก็เข้ากับสถานการณ์สมัยก่อนนะฮะเนาะ <coughs> แต่ก่อนนี่แรงหลาย สมัยคนเป็น โรคอหิวาตกโรค สมัยตั้งแต่บ่มียารักษาพุ่นนะครับ <coughs> ตายห่าเขาเอิ้นตายห่า <coughs> มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ครับ ตอนนี้ผมอยู่เสาชิงช้านะฮะเนาะ เสาชิงช้าที่คู่กับกรุงเทพคู่กับ กรุงเทพมหานครคู่กับกรุงรัตนโกสินทร์ของไทยมา อันประวัติเพิ่นสร้างมาแต่ยามใดผมก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โดนแล้วนะครับโดนเด้ครับนี่น่าจะบ่แม่นสิพร้อมกันกับกรุงเทพบ่ครับ สมัยก่อนเพิ่นมี ถ้าจำบ่ผิดนะผมเคยเห็นภาพเก่าๆวิดีโอเก่าอยู่ <coughs> โอ้ย <coughs> สมัยก่อนเพิ่นมีการโหนชิงช้า โหนชิงช้าทุกปีนะฮะ พิธีหลวงเลยได้พิธีของประเทศเลยนะ นี่ละเสาชิงช้าใหญ่ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นวัด <coughs> วัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์นะฮะ <coughs> มองไปทางข้างพุ่นก็เป็นโรงเรียนเบญจมราชาลัยนะฮะเนาะ <coughs> เบญจมราชาลัย มาฟังทั้งนี้ก็ <coughs> เป็นนี่หยังอ่ะ <coughs> เป็นนี่หยังอะฟังทั้งนี้ เอิ้นนี่หยังอะนี่ เป็นล้านหยังอะผมก็บ่ฮู้ ผมสิอ่านให้ฟังเด้อชื่อกรุงเทพ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธนามหาดิลก <coughs> ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมาน อวตารสถิตสักทัต ติยวิษณุกรรมประสิทธิ์นี่ชื่อกรุงเทพมหานครพี่น้อง ผมอาจจะอ่านติดๆชัดๆเนี่ย <coughs> ชื่อเต็มเนาะ <coughs> กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธนมหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตทิติ สกทัตติยวิษณุกัมปสิทธิ์ ประมาณนี้ บ่น่าจะ เดี๋ยวลงไปใหม่ลงไปใหม่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งอันนี้เนาะ <coughs> ลงไปเบิ่งเต็มๆป้ายที่เพิ่น สลักไว้คือหยัง <coughs> อ๋อเป็นลานคนเมืองครับ ลานคนเมือง ราชธานีชื่อยาวที่สุดในโลก อยุธยายศล่มลอยสวรรค์ลงลือ สิงหาดปรางรัตนบันเจิดจ้าเจิดล่า บุญเพลง มหากสันศาสตร์รุ่งเรืองแห่ บังอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมือง <coughs> อันนี้เป็นนิราศเนาะฮะ <coughs> ประมาณนี้ <coughs> ว่าน ชิงช้านะฮะเสาชิงช้า เดี๋ยวผมพาย่างลงไปเบิ่งอิหยัง ทางไปห้องน้ำบ่หรือว่าจั่งใด <coughs> เป็นอุโมงค์ลงไปข้างล่าง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นลงไปเนาะฮะงาม
ฮัลโหล พรุ่งนี้นะจะนอนตื่นเลยให้หัก120เลย
อันนี้เป็นลานจอดรถ
แล้วเท่าไหร่เอา150
โอ้
ให้หักเลย ไม่เป็นไร นี่ตอนนี้เนี่ย
โอ้ลานจอดรถครับพี่น้อง
คุณขอตัง100ดิ
อืม เนาะ อันนี้ถ้าเราเปิดมันจะเป็นน้ำพุเหรอมันจะเป็นน้ำล้นหรือยังไง
ไม่รู้ค่ะอะไรจ๊ะ
หรือไม่ใช่
อะไรนะ
โอ้ไม่ใช่
ไปค่ะพี่อยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อห้องน้ำมาเหรอ
ปิดให้หนูด้วยปิดให้หนูด้วยหนูง่วงหู
อืม
ขี้เต็มเลย
ขี้เต็มเลยเหรอ
โอ้ย
<laughs> อืม ข้างล่างมันเป็นลานจอดรถอย่างเดียว
ผู้หญิงเอ้ยผู้ชายเข้าฝั่ง
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เข้า อืม อ๋อเป็นห้องน้ำ โอเคโอเคครับโอเค โอเคนะคะ <coughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อย